นอกจากนั้นนอกจากชุดชั้นในเรายังมีอีกตัวก็คือจะเป็นตัว girder นะคะ แบบนี้นะคะเป็นเสื้อกระชับสัดส่วนนะคะ อันนี้ให้ดูข่าวว่าคนอื่นก็ใช้อันนี้คือข่าวว่าเจสสิก้าอัลบานะดาราฮอลลีวูดรู้จักไหมคะ รู้จักเล่นเรื่องเลยนะคะ Fantastic Four ใช่ไหมผู้หญิงที่สวยๆหุ่นดีๆคนนั้นนะคะก็คือหลังจากที่เธอท้องเนี่ยเธอก็มีการใช้ตัว girder ตัวนี้เหมือนกันช่วยในการกระชับสัดส่วนนะคะหรือว่ารักษาส่วนทรงให้กลับมาดูแบบเดิมม้อย เป็นไรเนี่ย เครื่องช็อต
พี่ต้นขา ขอพี่ต้นค่ะออกไป
นะคะเขาบอกว่าผู้หญิงเรานะคิดว่าจะจ่ายเท่าไหร่เพื่อการรักษารูปร่างนะมีงบไหม ถ้าเพื่อความสวยงามและเห็นผลจริงๆมีงบไหมคะ ไม่มีงบเลยมีเท่าไหร่ถ้าเห็นผลฉันยอมจ่ายใช่ไหมคะ เหมือนกันค่ะแต่ว่าทุกวันนี้มันเลี่ยงไม่ได้ว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามอะไรคะแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะแล้วก็อายุนะคะเราอายุเท่าไหร่10 19 ปี หุ่นเรายังกำลังในเรื่องของวัยเจริญเติบโตใช่ไหมคะทุกอย่างกำลังเพิ่งจะเริ่มพัฒนาขึ้นมานะคะ พออายุ 20 ถึง 29 โครงสร้างต่างๆพัฒนาขึ้นเต็มที่นะคะแล้วก็ยังคงเต่งตึงนะคะยังอยู่ในตำแหน่งที่ควรจะอยู่นะคะ แต่เมื่อเท่าไหร่คะเริ่มต้นเลข3นะคะ อะไรที่มันเคยเต่งเคยตึงนะคะอย่างที่เขาว่าทุกอย่าง หย่อนหมดยกเว้นหูอย่างเดียวที่ตึงนะคะอายุมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ทรวงอกนะคะก็เริ่มที่จะหย่อนลงนะคะหรือว่าจะเป็นบั้นท้ายนะคะก็เริ่มที่จะแบนราบขึ้นแล้วก็เริ่มหย่อนคล้อยนะคะ40 ถึง 49 ก็เริ่มยิ่งไปตามแรงโน้มถ่วงนะคะ แม้กระทั่ง50 59 ก็ ทุกอย่างเนี่ยยานไปหมดเลยนะคะทุกอย่างมันมาจากผลของแรงโน้มถ่วงของโลกถ้าเราทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามธรรมชาติแต่เราสามารถที่จะชะลอใช่ไหมคะเราอาจจะอายุเท่านี้แต่เราอาจจะมีอยู่แค่เท่านี้ก็ได้ใช่ไหมคะหลังจากที่ใช้อุปกรณ์เสริมต่างๆนะคะ ตัวนี้มันเหมือนกันค่ะมันอยู่ในรูปของ mold concept mold ก็คือแม่พิมพ์ใช่ไหมคะใส่อะไรยังไงแม่พิมพ์ก็จะพิมพ์ออกมาแบบนั้นเป็นการคงรูปร่างให้เป็นแบบนั้นนะคะ ทุกอย่างนะคะเราต้องการที่จะเก็บไขมันต่างๆนะคะในบริเวณไม่ว่าจะเป็นทรวงอกหรือว่าบั้นท้ายเนี่ยมันจะมีการสะสมไขมันอยู่แล้วซึ่งเราก็อยากให้มันสะสมนะคะอกเนี่ยเราก็อยากจะมีอกใหญ่ๆใช่ไหมคะไขมันสะสมตรงอกไม่เป็นไรอกจะได้ใหญ่ก้นก็เหมือนกันเราไม่อยากได้ก้นแบนๆทุกคนก็อยากจะมีก้นงอนงามใช่ไหมคะไขมันสะสมตรงก้นก็ไม่เป็นไรทำให้ก้นเราดูมีสะโพกดูมีก้นดูมีเสน่ห์นะคะพวกนั้นเราต้องการนะคะ แต่ว่าตัวนี้เราทำได้นะเพราะว่าชุดชั้นในตัวนี้ช่วยเลยค่ะรูปแบบโมก็คือการที่เราใส่อะไรนานๆคงเอาไว้แบบนั้นอย่างแหวนแต่งงานหรือการใส่แหวนแต่งงานโดยมากคนจะไม่ค่อยถอดใช่ไหมคะใส่ไปนานๆเกิดอะไรคะมันจะนิ้วเราจะเป็นรอยแหวนแบบนั้นนี่ก็คือ concept เดียวกันคือโม concept มันก็เหมือนกับการใส่พวกนี้ค่ะ ใส่ไว้นานๆใส่ไปบ่อยๆใส่ไปเรื่อยๆมันก็จะทำให้โครงสร้างของเราเปลี่ยนไปในแบบที่เราต้องการนะคะ แต่ว่าหุ่นของเราลักษณะโครงสร้างทั่วไปผู้หญิงทั่วไปมีหุ่นในแบบไหนบ้างคะ บางคนอาจจะเป็นรูปแบบนี้ใช่ไหมคะสามเหลี่ยมด้านล่างคือด้านบนเล็กแต่ด้านล่างใหญ่หรือว่าด้านบนใหญ่แต่ด้านล่างเล็กแบบนี้นะคะ ทุกคนอยากมีหุ่นแบบนี้นะหุ่นนาฬิกาทรายก็คือ มีคะมีอกมีเอวคอดแล้วก็มีสะโพกที่ผายใช่ไหมคะ ตัวนี้ช่วยได้นะคะเรามีผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะคะ2ตัวนะที่เรานำเข้ามาคือตัวกระชับสัดส่วนนะคะตัว คอเซ็ตนะคะแล้วก็มีตัว girder คือกางเกงกระชับสัดส่วนนะคะ ตัวนี้นะคะอย่างแรกที่ช่วยคือตัวเสื้อนะช่วยของการยกกระชับทรงอกนะคะชุดนี้นี่เวลาใส่ต้องใส่ชุดชั้นในนะคะ มันไม่มีชุดชั้นในให้นะคะเราต้องใส่ชุดชั้นในด้วยแล้วก็ใส่ตัวคอเซ็ตด้วยนะคะ อย่างที่สองนะคะช่วยเก็บรอนเนื้อด้านล่างช่วยทำให้อกชิดมากยิ่งขึ้นนะจากการใช้ใส่เสื้อในนะคะ อย่างที่สามช่วยนะคะช่วยกระชับหน้าท้องนะคะพวกรอนเนื้อต่างๆบริเวณเอวนะคะจนถึงหน้าท้องแบบนี้นะคะ อย่างที่สามก็คือส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นกางเกงนะคะกางเกงก็จะช่วยเรื่องการกระชับนะคะบริเวณสะโพกหน้าท้องแล้วก็ต้นขานะคะ ช่วยยกบั้นท้ายนะคะ แล้วก็ช่วยกระชับหน้าท้องให้แบนราบยิ่งขึ้นนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำจากเนื้อผ้าจะเป็น power net นะคะแล้วก็ทอเป็นลายลูกไม้นะคะ เพื่อให้เราดูดีแล้วก็มีเสน่ห์แล้วก็ไม่เป็นการร้อนเกินไปเพราะว่าบ้านเราจะเป็นบ้าน เมืองร้อนใช่ไหมคะจะทำให้ ถ้าใส่อะไรที่เป็นผ้าหนาๆก็อาจจะทำให้รู้สึกอึดอัดแต่ตัวนี้ของเราเป็นผ้าลูกไม้นะคะจะทำให้โปร่งแล้วก็สบายยิ่งขึ้นนะคะ ของมันสลับกัน แต่ว่าพอดีนี้เป็น sample จากเมืองนอกนะคะมันเป็นสีดำแต่ที่เราขายจริงๆก็จะเป็นสีเนื้อนะคะ มีใครใส่บ้างยังคะ ทุกคนหุ่นดียังอยู่เพราะฉะนั้นหุ่นดีกัน ผ้าจะเป็นผ้าลูกไม้นะคะ จะเป็นผ้าโปร่งๆเป็นผ้า power net เป็นผ้ายืดนะคะ
จับหน่อย
อะไรนะคะ
จับ
ได้ค่ะ คุณผู้ชายไม่กล้ารับเลยอ่ะ เป็นผ้า power net 2ชั้นนะคะ ผ้าจะค่อนข้างยืดนะคะ แล้วก็ไม่ระคายเคืองข้างหน้าค่ะ นะคะถ้าคนจับถ้าผ่านไปที่ใครก็ลองดูนะคะมันจะมี power net เราทำเป็นโครงสร้างเอาไว้ตรงนี้ช่วยเรื่องการ support ด้านหลังนะคะ แล้วก็จะมีด้านหน้าตรงนี้ช่วยเรื่องของการ support ทรงอกด้านหน้านะคะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นพวกจะ มีขอบที่ค่อนข้าง หนาในเรื่องของการป้องกันไม่ให้เกิดการม้วนอะไรพวกนี้นะคะแต่ว่าก็ไม่เป็นการที่กดทับผิวแบบนั้นนะคะ นอกจากนั้นยังมี power net นะคะด้านหลังถ้าเป็นกางเกงนะคะ จะเห็นว่าตัว กางเกงกระชับสัดส่วนบางทีข้างนอกในแบรนด์ทั่วไปอาจจะไม่มีการทำช่องสำหรับก้นเอาไว้บางทีเราใส่มันก็ปรากฏว่ามันกระชับด้านหน้าแล้วมันก็ทำให้ก้นเราแบนไปด้วยเป็นไหมคะเพราะว่าเขาไม่ได้ทำช่อง pocket เอาไว้ทางด้านก้นแต่ว่ากางเกงของเราเนี่ยด้านก้นเนี่ยเราจะมีการทำพื้นที่เผื่อเอาไว้จะเห็นถ้ามองด้านข้างจะเห็นมันเป็นถุงๆเห็นไหมคะเหมือนเป็นถุงๆอยู่ด้านก้นเพื่อที่ว่ากระชับด้านหน้าแต่ว่าไม่เป็นการบีบก้นเราให้แบนนะคะเป็นการเสริมก้นเราไปด้วยนะคะจะเห็นว่าผ้า power net เนี่ยจะช่วย support นะคะทางด้านบนนะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะแล้วก็จะมี socket เอาไว้ให้สำหรับก้นนะคะแล้วก็ support ด้านขาด้านล่างอีกทีเป็นการ support แล้วก็เป็นการกระชับนะคะเนื้อบริเวณด้านขาด้วยนะคะ ด้านข้างตรงนี้ด้วยนะคะเป็นการกระชับบริเวณต้นขาบางทีเราจะมีต้นบริเวณสะสมไขมันบริเวณตรงนี้เยอะใช่ไหมตรงนี้ก็จะช่วยกระชับ